รถตู้ Nissan เอ็น วี สามร้อย แอร์เย็นตัดต่อปกติ จอด test กันกลางแจ้ง ค่าการทำงานอยู่ในเกณฑ์ปกติ คอมแอร์ใหม่ เดินเบาแอร์เย็นตัดต่อปกติ คอมทำงาน แผงแอร์ใหม่ พัดลมใช้ของเดิม ตัวกรองน้ำยาใหม่ ล้างระบบให้เรียบร้อย เดินเบาแอร์เย็นตัดต่อปกติ คันนี้เสริมกันร้อน หลังคาใหม่นะครับ ใช้เป็นแบบอย่างหนา ในส่วนกันร้อน ติดเป็นแบบหนานะฮะสีดำ หนาเลยนะครับตัวนี้ ไม่ได้เป็นแบบฟอยล์บางๆแบบ ที่ใช้งานสักระยะจะเป็นขุยนะฮะไม่ได้เป็นฟอยล์แบบอลูมิเนียมนะฮะ นี่อย่างหนา ลดความร้อนจากหลังคาได้จริงๆนะฮะ เปลี่ยนพัดลมใหม่นะฮะ ตู้แอร์หลังล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะฮะไม่รั่วใช้ของเดิม ตัวนี้เป็นทองแดงนะครับ test ตอนนี้เปิดพัดลม speed สองนะฮะ ตู้หน้าเย็นได้อยู่เจ็ดองศา ตู้หลังบนหัวคนขับเย็นได้สิบองศานะครับ ตู้หน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ถือว่า แก้ไขลมให้เรียบร้อยนะฮะ ของเก่านี่ลมไม่แรง นี่เสียงลมแรงเลย พัดลมตัวเดียวนะครับ จ่ายความเย็นตู้หลังออกมาได้สิบองศา ตู้เดิมๆนะฮะตู้นี้เป็นตู้เดิมๆอยู่ คอยทองแดง พัดลมเปลี่ยนใหม่นะฮะ ใช้เป็นของ Make in Japan ให้ หุ้มหลังคาให้เรียบร้อยนะฮะ ของเดิม เหล็กล้วนๆนะฮะสำคัญตัวนี้ช่วยลดความร้อนจากหลังคาได้ นะบริเวณบนตู้แอร์นะฮะก็ดำๆหมดเลย ของเดิมไม่มีมานะฮะ วันนี้ทำแอร์เก็บรายละเอียด คันนี้ซ่อมมาแล้วนะครับซ่อมมาแล้วแล้วก็ ความเย็นออกมาไม่ดีลมไม่แรงนะครับลมตู้หน้าไม่แรงตัวนี้เปลี่ยนมอเตอร์มาแล้วนะฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้ของญี่ปุ่นให้นะครับ รถหกแสนกว่าโลนะครับแนะนำเปลี่ยนคอมใหม่ นะฮะ คอมเดิมๆติดรถนะฮะคันนี้ เปลี่ยนคอมใหม่ ฟิต แรงอัดดี ฟรีเครื่องตอนนี้นะฮะเก้าโมงเก้านาที ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ ตู้หน้าตอนนี้อยู่ที่หกองศาตู้หลัง อยู่ที่เก้าองศานะครับ ลงมาที่แปด แอร์ตัดต่อปกตินะฮะ ติดกันร้อนทั่วทั้งหลังคานะฮะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ รถจอดกลางแดดนะครับ ถือว่าฉนวนที่ติดบนหลังคาก็ช่วยลดความร้อน ที่จะเข้ามาในห้องโดยสารได้ ดีกว่าไม่ได้ติดนะครับ ตัวถังร้อนหลังคาร้อน ประสิทธิภาพการทำความเย็นก็ทำได้ไม่ดี นะฮะ เป็นการลงทุนที่ต้องยอมรับว่า คุ้มค่า นะครับ คุ้มค่า คันนี้ผมเสนอราคาไว้สองแบบ ซ่อมใช้คอมเดิม เปลี่ยนตู้ที่รั่ว เปลี่ยนแผง ล้างระบบเปลี่ยนไดเออร์ เปลี่ยนวาล์วหน้าหลัง แล้วก็เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ นะครับ กับเปลี่ยนคอม นะครับ ทำให้มันดีนะครับ เปลี่ยน พัดลม เปลี่ยนอะไรให้มันดีนะฮะ สรุปเลือก เปลี่ยนคอม ผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ แอร์เย็นเดินเบาตัดต่อปกติ ถือว่าเป็นงานซ่อมคุณภาพ ที่ส่งมอบให้เจ้าของรถอีกคันหนึ่งครับ มีรถ วิ่งเที่ยว ช่วงเข้าพรรษา ช่างเตรียมประกอบเตรียมส่งงาน เช็คความเรียบร้อยนะฮะก่อนประกอบหลังคา ดูการ รั่วซึม ของน้ำตู้บนหลังคานะครับ ปกติทุกอย่าง คันนี้ซ่อมมา ก่อนหน้าก็ ต้องบอกตรงว่าอะไหล่ ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้แอร์เย็นไม่ฉ่ำ แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ไม่ทน วันนี้เราคืนค่าอะไหล่มาตรฐานเข้าไป คืนการทำงานที่ มาตรฐานเข้าไปนะฮะ ระบบแอร์กลับมาสร้างความเย็นได้ดี นั่งในรถ เย็นสบายครับ